ยสัมภาษณ์ล่าสุด นนกุลยอมรับ ผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับ เมื่อถามว่าถึงขั้นไหน นนกุลตอบว่าหลังจากซีรีส์จบ มีการคุยกันตามประสาพี่น้องมาเรื่อยๆ พอได้คุยกับพี่เขา ยิ่งรู้สึกว่าชอบพี่เขามากขึ้น ความสัมพันธ์ชัดขึ้น ก็ก่อนงานคุณพ่อพี่แอฟได้ไม่นาน นนกุลยอมรับว่า นนกุลยอมรับว่าเป็นคนเริ่มต้นจีบพี่แอฟก่อน เมื่อถามว่าหวั่นๆไหม นนกุลตอบว่ามีหวั่นๆบ้าง แต่เราก็พยายามในแบบของเรา เราก็กลัวแห้วบ้าง แต่เราให้ความจริงใจเต็มร้อย เมื่อถามว่าชอบคุณแอฟตรงไหน นนกุลตอบว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆ พี่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดของทุกคนจริงๆ และเราเห็นสิ่งนี้ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ก็ยังประทับใจอยู่ มีครั้งหนึ่งที่เราป่วย พี่แอฟส่งของมาเยี่ยม เรารู้สึกประทับใจ